เค ฮัลโหลทุกคน ยองอันยอง วันนี้หนูมาไลฟ์แป๊บเดียว หนูมาไลฟ์แป๊บเดียวนะทุกคน อะไรเปลี่ยนไป อะไรเปลี่ยนไปให้ดูดีๆ ให้ดูดีๆว่าอะไรเปลี่ยนไป <laughs> ไม่ได้เจาะหูเพิ่ม อะไรเปลี่ยนไป คิ้วหนาขึ้นไม่ใช่ <sighs> ยังดูไม่ออกกันนี่จบแล้วจบแล้ว ไม่ใช่ต่างหูใหม่ เฮ้ย เก่งมาก ขาวขึ้นไม่ใช่ ใช่ค่ะ แก้มใหญ่ขึ้นไม่ใช่ ไม่ใช่ลิปใหม่ไม่ใช่หน้าใหม่ ใช่ สีผมใหม่เป็นไง <laughs> ไม่ได้ย้อมสีน้ำตาลมานานมากวันนี้แบบว่ายอมละ เป็นไงทุกคน เฮ้ยขอบคุณครับ แต่มันอาจจะแบบว่ายังไม่ชินอะเพราะว่าแบบหน้าวันนี้หน้ามาแปลกอะ แก้มไม่ขึ้นไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว เห็นยัง <laughs> เฮ้ยคือจริงๆอ่ะมันเห็นแค่แบบชัดแค่บางแสงอ่ะเดี๋ยวพาไปดู คือทุกคนอันนี้นะ คือมันยังอ่ะ พอดูออกบ้างไหม สีนี้ก็ดูออกนะว่าเป็นเลือดสีผมไหมแต่แสงแบบนี้แบบว่า มันดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่า สีผมอะไร นี่ เว้ยเมื่อกี้เห็นแบบว่า เห็นยัง เห็นยัง ทุกคนนี่ เฮ้ยทำไมมือสั่นอ่ะทำไมมือสั่น ชัดยัง เดี๋ยวต้องแป๊บนึง จะต้องเป็น นี่ ตกใจ ชัดยัง หุ้ยตรงนี้เห็นชัดมาก โอเคจบ <laughs> คือต้องการจะมาอวดแค่นั้นแหละว่า สีผมใหม่ เออมันแล้วแต่แสงอ่ะตรงนี้ก็ ไม่รู้อ่ะ ทุกคนหนูขออนุญาตหนีบหน้าม้าอีกรอบเลยคือหน้าม้ามันเป็นไร ใช่เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนสีผมครับทุกคนทุกคนว่ามันโอเคไหมอ่ะ ทุกคนว่ามันโอเคไหม ช่วยบอกหนูทีว่า ช่วยบอกหนูทีว่ามันสวย คือก็แอบรู้สึกว่า ก็แอบชอบสี <laughs> แอบชอบผมดำ แอบชอบผมดำ เหมือนเดิมนิดนึง อุ๊ยทุกคนอย่าเพิ่งแคปนะ ขอเวลาหนีบหน้าม้าแป๊บนึง ทุกคนคือหน้าม้าเป็นไรไม่รู้อะวันเนี้ยแบบ อะไรวะ อาจจะนี้นิดนึงอุ้ยตาเหล่ปะ ตาเหล่ปะ เฮ้ย เฮ้ย นะทุกคน หน้าม้ามันแบบ รู้สึกไหมว่าหน้าม้ามันปัดไป <laughs> มันเอียงไปฝั่งนี้ ตอนนี้มันยังมีแดดอยู่ปะล่ะ ทุกคน หน้าม้ามันแบบว่า ฉันต้องทำไงอ่ะให้หน้าม้ามันแบบไปฝั่งเนี้ย ช่างมันเถอะเนาะทุกคน ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น มีเดี๋ยวดู นี่ทีละเส้นอาจจะไม่เสร็จวันนี้ ก็ได้อยู่ ลองดู หนูคิดว่ามันไม่มี ทุกคนบ้านไม่มีแสงแล้ว แสงหมดแล้ว ยืนแอคสักนิดสักหน่อย ติด โอ้ยทุกคนช่วยบอกว่ามันโอเค เฮ้ย หรือว่าเราต้องเอาหน้ามาออกแล้วมันจะโอเคกว่า ไม่ทำไมท่านั่งแบบ หน้าม้ามันแบบ มันปัดไปทำไมตรงปลายเห็นปะ เห็นปะ ตรงปลายมันแบบ มันงอไปฝั่งน่ะ เพราะเธอน่ารัก ทุกๆวัน ผม ฉันไม่อาจเปลี่ยนใจฉัน ที่มีให้เธอได้เลย ยอมน้ำตาลเลย แอช สักอย่าง จำไม่ได้เหมือนกันว่ายอมอะไรไป อันนี้อาจจะสว่างนิดนึง ทำไมรู้สึกว่า ขอกลับไปดูผมดำก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหนดูสิ ตอนไหนมันดีกว่ากันนะ แต่จริงก่อนหน้านี้ก็แบบว่า ผมดำก็เหมือนผมน้ำตาล ก็ได้ทั้งคู่ แต่มั้ง โอเค มั่นใจ มั่นใจ เดี๋ยวก็ชินแหละเนาะ มันอาจจะยังไม่ชิน เออ มันอาจจะ ยังไม่ชิน โอเค สวย สวย ก็สวย ก็สวย <laughs> ทุกคน อีก5 นาทีไปแล้วนะ คือมาแค่แบบว่า คือตั้งใจมาแค่อวดสีผมแล้วก็แค่นั้นเลย เพราะว่า คือสีผมดำมานานมากแบบ โห เดี๋ยวก่อนนะ ขอไล่ดูก่อนว่าผมดำ นี่ ผมดำ ตั้งแต่ ธันวา ผมดำตั้งแต่ธันวา ผมดำมา8 เดือนอะ ทุกคน สวยครับ อุ๊ย ขอบคุณครับ <laughs> สวยจริงหรือเปล่า สวยจริงหรือเปล่าฮะ หรือว่าแบบว่ามันเป็นที่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ หรือมันเป็นเพราะผมตรงวะ อาจจะเป็นเพราะผมตรง เพราะรู้สึกว่าวันเนี้ยตอนแรกแบบว่า หนูว่ามันเป็นเพราะหน้ามานะ หนึ่งเลยคือเป็นเพราะหน้าม้า เลย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวจะไปสระแล้วหนูก็จะมาหนีใหม่ คือมันแบบว่า มันไม่สนิทกับหนูอะมันอะ ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมหนูดูแก้มเยอะขึ้น คือหนูอะ เมื่อวานหนูได้ทำการกินบะหมี่กึ่งไปตอนกลางคืน เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็เลยทำให้ หน้าบวม หน้าบวมนิดนึง ไหม แต่หนูแบบว่าหนูกะว่าจะทำแค่นี้แหละ จะดูก่อนว่าจะทำอ่อนลงกว่านี้ไหม ขออนุญาตดูซิงเกิลหน้านะคะว่ามันจะยังไง ใช่โซเดียมเป็นเหตุ ให้บวมเลยจริงเหรอ สุขภาพผมดีขึ้นแล้วใช่ ก็ดีขึ้นแล้วนะผมมันก็ยาวขึ้นแล้วไม่เห็นหรอ รู้สึกว่าแบบมันชัดเจมันชัดแล้วว่าแบบว่าผมมันยาวขึ้น ก่อนหน้านี้มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าผมมันยาวขึ้น <laughs> ก่อนหน้านี้ผมแค่แบบว่าผมประมาณนี้มั้งใช่ไหมใช่ ตัดผมไหมไม่ตัดใครตัดผมไหม ถามผมก่อนว่ามันไหวไหมผมมันอาจจะไม่ไหวอะไรเงี้ย <laughs> โหโอเคยังดีขึ้นแล้วค่ะ กันว่าดูนะดูแม่ หนูทุกคนคิดว่าหนูไปโรงเรียนแล้วเพื่อนจะทักปะ ก็ต้องทักแหละถ้าโดนแสงน่าจะเห็นชัดเจนอยู่ <laughs> ชุบ ชุบ อ๋อหรือมันเป็นเพราะหนูตัดหน้ามาไม่เท่ากันวะ อุ้ยตาเหล่ไหมดูดิทุกคนเห็นป่ะมันเป็นสไลเดอร์ <gasps> ไม่ก็ต้องตัดใหม่ให้มันเท่ากันแล้วดูดิมันเป็นสไลเดอร์ เฮ้ยทุกคน อีก1 นาทีไปแล้วนะ15แล้วไปแล้วนะทุกคน เพราะเดี๋ยวจะไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย จะไปกินข้าวเย็นแล้วนะจ๊ะ หนูๆทั้งหลาย20ไม่ได้ หรือว่าลองแบบดี ทุกคนหนูอยากจะบอกว่าหนูอยากทำหน้าม้าแบบนี้นะ อยากทำหน้าม้าแบบ สาว แบบว่าเจแปนิสอะทุกคนนะหนูพยายามก่อน อยากลองทำหน้าม้า แบบพี่แอลอะทุกคนเก็ตปะ หน้าม้าแบบ มันไม่เป็นอะมันไม่เป็นให้อะ สวยเหรอ นี่เหรอ นี่ใช่ไหม ฮะ สวยเหรอทุกคน หนูก็ทำไม่เป็นเหมือนกันอะมันทำไงอะชึบ ชึบชึบชึบ นี่เหรอ มีปะมีปะ อุ๊ย ว่ามันไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้เฮ้ยทุกคนมัน15แล้วมัน16แล้วด้วย คนหนูจะไปแล้วนะ ทุกคนหนูไปแล้วนะ ไปแล้ว ก็ทำแสงแปลก ทุกคนไปแล้วนะ จะไปกินข้าวแล้วทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย